พาผู้ชมไปที่ชัยภูมิกันหน่อยนะคะพูดถึงแก๊งเงินกู้นอกระบบเวลาที่เขามาทวงเงินเนี่ยเวลามาทวงหนี้เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าใครไม่ให้หรือว่ามีปัญหาเนี่ย
อืม
มันมันเรียกได้ว่ามีแต่กรณีที่มันแรงๆทั้งนั้นเลยแล้วเขาบอก
ค่ะ คือดอกเบี้ยโหดบ้าง ทวงหนี้โหดๆบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครั้งนี้นี่นะคะต้องบอกเลยว่าเหมือนทวงหนี้ผิดคน
อืม
เออนะคะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ต้องเรียกว่าดวงซวยจริงๆเลยนะคะยกพวกเขายกพวกไล่ยิงคนนี้โดนกระสุนเข้าไป
อืม
แล้วคิดว่าที่ตัวเองโดนไปเนี่ยไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรไม่ได้เป็นลูกหนี้อะไรเขาเลยแต่คิดว่าน่าจะเข้าใจผิด
ค่ะ
คิดว่าเป็นคู่กรณีนะคะเพราะเหตุเกิดที่สถานบันเทิงช่วงนั้นอาจจะมืดๆแล้วก็นี่อยู่ตรงหน้าจวนผู้ว่าจังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะคุณผู้ชมแก๊งนี้เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบต่างถิ่นคดีมีเพียบเลยในชัยภูมิและเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเคลียร์แต่ละคดียังไงนะคะนายสุริยะอายุ
อืม
สี่สิบห้า ปีไปเข้าแจ้งความตำรวจสภ.เมืองชัยภูมิหลังจากกลางดึกวันที่สองธันวาคมถูกกลุ่มคนร้ายใช้ปืนไล่ยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิคุณสุริยะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเมื่อคืนวันที่สองอะค่ะไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อนหกคนแล้วก็เห็นแล้วล่ะกลุ่มนี้ เขามาตระเวนเก็บเงินกู้อยู่แถวๆนั้น
อืม
ทีนี้จนสถานบันเทิงเลิกตัวเองก็ออกมาจะกลับบ้าน พบกลุ่มผู้ก่อเหตุขับรถกระบะมาขวางทางแล้วถามว่าจะเอาเหรอ คำเดียวเองอะ คำนี้นะคะพอพูดจบชักปืนไล่ยิงจนตัวเขาต้องวิ่งหนีตายตัวเขาเองถูกกระสุนเข้าที่ขาเพื่อนอีกสองคนกระสุนเข้าที่ตัวบาดเจ็บสาหัสต้องผ่าตัดค่ะ คุณสุริยะยืนยันว่านี่ไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยไปมีเรื่องบาดหมางทะเลาะวิวาทกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเลยนะคะแต่เบื้องต้นรู้มาว่าฝ่ายที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบต่างถิ่น คาดว่าน่าจะจำคนผิดแล้วเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นคู่กรณีเพราะอะไรเพราะรู้สึกว่ากลุ่มนี้มองเขม่นกลุ่มเขาตั้งแต่อยู่ในสถานบันเทิงแล้วค่ะไปฟังเขาเล่ากันหน่อยค่ะ
แล้วป๋าลงอินเสิร์ตข่าวด้วย
ขี่ขี่ขี่ไปจอดแล้วก็ถามว่า
อืม
จะเอาเหรอหรือหรืออย่างประมาณนี้เลยครับ แล้วทางเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อย่างนี้มันก็ยิงเลย
เออ ได้ยินเสียงปืนจากนั้น
ห้าถึงหกนัดครับ แต่แต่ผมว่าเนี่ยแน่ใจว่าจะนัดห้าถึงหกนัดประมาณนี้
อ๋อ จะถูกถูกกี่นัด
ถูกสามคนครับ
คนละนัด
ครับถือถือมีผมแล้วแบบโม่สอง
อีกสองคนถูกตรงไหน
ถูกขาเหมือนกันครับ
คือถ้าฟังแค่นี้เนี่ยนะคะ คือเหมือนกับว่าอุกอาจมากนะ
ใช่
แล้วก็ไม่กลัว ไม่กลัวกฎหมาย ไม่กลัวใครเลยนะ เพราะว่าถามแค่ว่าจะเอาเหรอ แล้วก็ยิงเลยแบบนี้คุณกรณ์
อืมนะคะคือไม่ได้ตรวจสอบด้วยซ้ำมั้งว่าคนที่ตัวเองไปก่อเรื่องด้วยเนี่ยเขาเป็นคู่กรณีตัวเองหรือเปล่านะคะทีนี้ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบก็พบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นมาเฟียจริงๆคุณผู้ชมเป็นมาเฟียแก๊งเงินกู้นอกระบบต่างถิ่นเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้ว สามสี่ ครั้งเลยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยยกพวกบุกไปยิงถล่มร้านขายน้ำกระท่อม ไม่รู้ว่าเป็นลูกหนี้หรือเปล่านะคะแล้วยังยกพวกที่เป็นเด็กช่างกลเนี่ยบุกพังบ้านคู่กรณีในตัวเมืองชัยภูมิล่าสุดก็ใช้ปืนตบหน้าคู่กรณีในผับดัง ทีนี้พอแต่ละเรื่องมันมีการแจ้งความใช่ไหมคะ
ค่ะ
กลายเป็นว่า ทางหัวหน้าเนี่ยนะคะก็ให้เอาเงินมาเคลียร์จ่ายเงินไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเพื่อเป็นค่าทำขวัญให้ผู้เสียหายถอนแจ้งความและในทุกครั้งที่แก๊งมีเรื่องอย่างที่บอกว่าเขาเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบต่างถิ่นใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือไม่ได้อยู่ในจังหวัดชัยภูมิอ่ะ เขาจะมีหัวหน้าแก๊งที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งจะให้คนมีสีในเมืองชัยภูมิเอาเงินเนี่ยแสนห้าเนี่ยมาเคลียร์ชดใช้ค่าเสียหายให้คู่กรณีตลอดคดีความต่างๆจะได้จบจะได้ถอนแจ้งความกันไป ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะว่าตกลงเป็นใครกันแน่นะคะ
อืม เรื่องนี้นี่ทางท่านผู้ว่าต้องตรวจสอบแล้วนะ เพราะว่าเหตุเนี่ยเกิดอยู่หน้าจวนนะคะ
ใช่ ใช่
หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วแถมเนี่ยถ้าฟังจากที่เราเล่ามาเนี่ยทั้ง เข้าข่ายไหมผู้มีอิทธิพล แก๊งคนมีสีเข้าข่ายไหม เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุก็จะมีคนมีสีมาเคลียร์คดีแบบนี้
เอาเงินไปเคลียร์ให้นะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะใช้เส้นใช้สายอะไรในการเคลียร์ให้ด้วยหรือเปล่าตำรวจตรวจสอบให้ดีนะคะเพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเขาหวาดระแวงเขากลัวมากๆอย่างกรณีนี้เนี่ยคืออยู่ดีๆก็ซวยโดนยิงเข้าไปนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย